กระเทยกระเทยและกระเทยกระเทยกระเทยและกระเทยกระเทยกระเทยและกระเทยกระเทยกระเทยและไม่เคยลืมเลือนยังเตือนความจำเอาไว้ มาเรียกฉันว่าอีควายมันเจ็บดวงใจข้างในเลยมา น้องกิ๊กน้องเก๋น้องไก่เรียกอะไรแล้วก็ได้คุณพี่ อย่าเรียกฉันกระเทยควายว้ายสวยออกจากเซ็กซี่ เดี๋ยวนี้ชื่อว่าลูซี่ แต่อย่าเรียกว่าอีลูคีกระเทยกระเทยและกระเทยกระเทยกระเทยและกระเทยกระเทยกระเทยและไม่เคยลืมเลือนยังเตือนความจำเอาไว้ มาเรียกฉันว่าอีควายมันเจ็บดวงใจข้างในเลยมา น้องกิ๊กน้องเก๋น้องไก่เรียกอะไรก็ได้คุณพี่ อย่าเรียกฉันกระเทยควายว้ายสวยออกจากเซ็กซี่ เดี๋ยวนี้ชื่อว่าลูซี่ แต่อย่าเรียกว่าอีลูคีกระเทยกระเทยและกระเทยกระเทยกระเทยและกระเทยกระเทยกระเทยและไม่เคยลืมเลือน ยังเตือนความจำเอาไว้ มาเรียกฉันว่าอีควายมันเจ็บดวงใจข้างในเลยมา น้องกิ๊กน้องเก๋น้องไก่เรียกอะไรแล้วก็ได้คุณพี่ อย่าเรียกฉันกระเทยควายว้ายสวยออกจากเซ็กซี่ เดี๋ยวนี้ชื่อว่าลูซี่ แต่อย่าเรียกว่าอีลูคี